นั่งสมาธิเอาความทุกข์ออก แต่ละวันออกไปจริงค่ะ อืม ใช่ พิจารณา เออ มันไม่เที่ยงเนาะ นั่งไปนั่งสมาธินะ มันไม่เที่ยงเนาะ นั่งสมาธิหลับตา เออ ใจเรามันก็ยังกระโดดไปคิดว่าพรุ่งนี้จะทำกับข้าวอะไรดี เดี๋ยวใจเราก็กระโดดไปแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมเอาตังค์ให้คนนี้นะ สี่สิบบาท อ่ะ และใจคนอื่นน่ะ เราจะไปคุมได้ยังไง ดูใจเราสิเดี๋ยวกระโดดไปใส่เสื้อสีอะไรดี เดี๋ยวก็กระโดดไปกินขนมอะไรดี เดี๋ยวก็กระโดดไป ใช่ไหม ใจเรายังบังคับไม่ได้แล้วจะไปบังคับใจใคร เรื่องราวของชีวิตเป็นแบบนี้ ถือศีลนะ ถือศีลเนี่ยเหมือนกับหลังคาบ้าน หลังคาคุมใจ ให้เราเนี่ยมีสติปัญญากลั่นกรองความทุกข์ออกก่อนที่เราจะปรุง ความทุกข์เนี่ยนะ พอกระแทกใจปั๊บเนี่ย เราต้องตั้งสติ เหตุผลของธรรมะต้องวิ่งมาปุ๊บเลยนะ เจ็บปุ๊บ เหตุผลของธรรมะต้องวิ่งมาปั๊บ มาทำลาย ทำลายตัวยึดถือด้วยเหตุผลของธรรมะ และเราก็จะสลายความทุกข์ลงได้ ก่อนที่จะปรุงเป็นสังขาร สังขารเงี้ย จะปรุงขึ้นมา ต้องหยุดสังขาร หยุดปรุงให้ได้นะ เอาเหตุผลของธรรมะมา โอ้เนี่ยเนี่ย messenger มาหาแม่เนี่ยนะ โอ้โห ทุกข์จะเป็นจะตาย โอ้โห ตายแน่แล้ว ตายแน่ แบบไม่ไหวทำใจไม่ได้ อย่างนั้นอย่างนี้ ทุกข์ใจเรื่องสามีทุกข์มาก แม่หนูทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ พอบอกเคล็ดวิชาเข้าไปว่าวิธีลืมความทุกข์นี้ เออ เขาลืมได้เว้ย คือไอ้ความรักเนี่ยนะ มัน มันยากมาก ความรักเรื่องความรักเนี่ยยากที่สุดเลย ต้องคิดพิจารณาทุกนาทีที่ประวันถึงเขาเนี่ย คิดถึงแต่ความชั่ว ทุกครั้งที่แวบมา มันชั่ว มันเลว มันไม่เหมาะสม มันอยู่แล้วทุกข์ โอ้โห มันเป็นเจ้ากรรมนายเวร คิดอย่างเงี้ย อย่าคิดถึงหวานชื่นห้ามคิด คิดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ให้เอาเกลียดมาตัดกาม ตัดรัก ถึงจะตัดได้ เมื่อเราทำใจได้แล้ว ค่อยเอาเมตตามาเกลี่ยให้เนียน ตอนนี้สิ่งที่จะคมที่สุดที่จะตัดให้ลืมผู้ชายได้ไวที่สุด ลืมความรักให้ไวที่สุด ต้องเอาเกลียดมาตัดอะ เห็นให้ได้ไวเนี่ยเป็นคือก้อนทุกข์ ไอ้คนเนี้ยคือก้อนทุกข์ ไอ้คนเนี้ยคือเจ้ากรรมนายเวร คือตัวชั่วตัวมาทำให้ทุกข์ร้อนเดือดร้อนรำคาญใจเนี่ย ถ้าเราคิดจะ จะเอาเขาออกจากชีวิตนะนะ ต้องคิดแบบนี้ หรือว่าเขาทิ้งเราไปแล้วอย่างเงี้ย ล้มทั้งยืนอย่างเงี้ย ต้องพิจารณาว่าความชั่วเขามันมากมายอย่างเงี้ย เราถึงจะลืมได้ ไม่งั้นน่ะ ลืมไม่ได้ แม่ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะ ขอมอบความเข้มแข็งในจิตใจ ขอมอบความอบอุ่นในจิตใจ ขอให้ทุกคนจงพ้นจากความทุกข์ ขอให้ทุกคนมีจิตที่มีพลัง ที่จะต่อสู้กับความทุกข์ได้ ด้วยความหลุดพ้น ด้วยความอิ่มใจ พอใจ จิตเปิดโปร่งโล่งและนอนหลับอย่างมีความสุข แม่ขอให้ทุกคนตื่นมาตอนเช้า มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยจิตใจ ในยามราตรีนี้หลับไปด้วยจิตที่เป็นกุศลนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ